Yeah, no one that takes like a Waku they teaching Alien. Yeah, two fours school away. Who like a man serious? Hey, I got a shrimp and she had net. because I did that serious. Hey, she said the fear, sir. I fuck them, I Oh, I'm my mother. do มึงมึงอยางได้คนเน็กตไมมีเคบวอให้มึงยากพจะฟังเมโดพราะมึไม่ได้ทํเวาเซ็ตเอกูจะทิ้ไม่กลาทางเมอเชดออกอือบรถฟล์ไม่ยังลถ่ายรนงแกไม่เป็นที่น่ทึตอนนี้โดเห็นแตชกูบอกลืมฟตหน้าม่กอามาึูไม่ลกูร้มากับจีส่วนตัวกูชื่อว่าเจ you t know G cuz y o u speaking a l my name don't really know me I'm n s a n e ผมมึงมันเคยรอพอกเซ็จแล้วก็แซนไอชัมเดอะแบสแต่อมีบริส และมึงบอกมึงแซวิชและพอถึงเวลามึงไม่กล้าจอบหลังแอดเดรสเ่าผมไม่อยากได้สโมบอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจกูมันโคนนั้นโน เขาไม่ด <k> ีกูจะบอกให้ท An ีฟ็อกโยมานดา and ฟ็อกโยบีดาเขาบอกว่ากูไม่มีปัญญาจะหากินเพราะว่าความคิดกูธรรมดาฮะแล้วกูรวยด้วยตัวเองไม่ได้โมเย็ดแม่กูจะทำให้เห็นกับเราเย่ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลนต์ที่จริงกูไฮมากกว่าเอเลียนเย่ทูฟอนสกูไวคุยกับเพล็กแล้วก็แม่มึงอยวางกูไม่ซีเรียสเอ้ I got a strap and she had net เธออยากเจ๊ดแต่กูไม่ซีเรียส she said the defense ain't serious I fuck her then I disappear กูคนเดี m ว แล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครืยดเอยตั้งกูมันสูงแต่กูเตี๋กูเหมือนแชนได้เลียแฟนมึงเข้ามาเลียกมึงไม่ได้รวยจริงๆแล้วมาเงินแม่มึงแล้ววันในวันสวยมึงจริงกูมองเห็นหีอยู่บนหน้ามึง